ค่ะวันนี้เราจะมาทำขนมกล้วยกันนะคะแม่ขุนทองก็ เอาช้อนส้อมนะคะบดกล้วยไว้นะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะก็ประมาณสิบหรือสิบเอ็ดลูกนะคะมันจะประมาณนั้นนะคะก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ หกช้อนโต๊ะนะคะหรือหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะ ก็จะมี เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะสองลูกนะคะก็ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แม่ขุนทองก็เตรียมน้ำกะทินะคะหัวกะทิไว้ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ แป้งมันนะคะแป้งมันสี่ช้อนโต๊ะนะคะหรือเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะ แป้งข้าวเจ้าก็สี่ช้อนโต๊ะนะคะเจ็ดสิบห้ากรัมนะคะมีเกลือนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะคะแม่ขุนทองก็ใส่ กล้วยนะคะแล้วก็ใส่ เนื้อมะพร้าวลงไปนะคะเราก็จะใส่ น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ คลุกแบบง่ายๆนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ลงไปสักครึ่งช้อนชา ใส่แป้งลงไปนะคะใส่ทุกอย่างลงไปนะคะ แป้งมันนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ แม่ขุนทองก็จะใส่ หัวกะทิไปนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน หาง่ายๆแม่ขุนทองจะเอาเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยนะคะไม่ได้มีมะพร้าวทึนทึกโรยหน้านะคะสูตรใครก็สูตรใครนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บในตู้เย็นเวลาเราจะทานนะคะเราก็เอาออกมาเข้าไมโครเวฟ นะคะ สักสามสิบวินะคะก็ทานได้แล้วนะคะสูตรนี้ นุ่มอร่อยมากเลยนะคะหนึบหนับ นะคะหอมกล้วยมากนะคะกล้วยมันงอมมากนะคะ นี่นะคะแม่ขุนทองตักใส่ถ้วยตะไลแล้วนะคะตะไลเล็กๆนะคะ
ค่ะนึ่งออกมาสุกแล้วนะคะ
แล้ว เราขึ้นนึ่งแล้วนะคะ
นะคะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเช็คสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูปล่อยให้เย็นนะคะเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวยี่สิบนาทีมาเจอกันนะคะ
มาดูกันนะคะตอนที่เย็นตัวแล้วนะคะ นี่นะคะ ขนมกล้วยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่ขนมออกมาแล้วน่าทานไหมคะ นุ่มนิ่มเลยนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ